ท่านสาธุทธบ,บริษัททั้งหลายและพระโยคาวาจรทั้งหลายตลอดจนทั้งท่านพระภิสกษุสมณีทั้นนทงหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานและกรรมฐานแล้วก็เป็นวาระที่ท่านทั้งหลาย จะเริ่มใช้อารมณ์จิตของท่านให้เป็นประโยชน์เพื่อตักกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตประหารสำหรับประ่อวันวานนี้เื่าผมได้พูดถึงเรื่องของนิพิทายานในหมวดข้อนาปานุสติกรรมฐานความจริงก็ยังไม่จบ แต่ว่าจะขอย้อนรอยถอยหลังสักนิดหนึ่งว่าการจเจริญพระกรรมฐา,านที่จะให้ได้ดีไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาทำแต่สมาธิอย่างเดียวหรือว่าจะทำแต่วิปัสสนาญาณอย่างเดียวถ้าทำแบบนี้ไม่มีผลถ้าการที่จะปฏิบัติให้มีผลจริงๆ นั่นก็คือต้องมีอารมณ์สำรวมอยู่เสมอคำว่าสำรวมก็ได้แก่การระมัดระวังคือหนึ่งระวังศีลอย่าให้บกพร่องสองระวังสมาธิอย่าให้เคลื่อนสามระวังปัญญาย่ายใช้ไปในด้านของอกุศล ถ้าท่านหลายระวังอยู่อย่างนี้เป็นปกติผลเนื่องการปฏิบัติไม่เป็นของยากและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอิทธิบาทสี่ฉันทะมีความพอใจในอารมณ์กรรมฐานที่เราจะพึงปฏิบัติวิริยะมีความขยันหมั่นเพียร ลุกไล่กิเลสให้มันพินาศไปจิตตสนใจในเรื่องการเจริญกรรมฐานโดยตรงวิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาควบคุมจิตว่าเวลานี้จิตของเราตกอยู่ในสภาวพอะไรตกอยู่ในสภาพของกุศลหรือว่าอกุศล เป็นอนุวาถ้าท่าทนหลายมีทิบบาทสี่ครบถ้วนการเจริญกรรมฐา,านเป็นของไม่ยากให้บรการต่อไปก็คือการเข้าใจฟังแล้วคิดคิดจะทดลองในการปฏิบัติการทดลองในการปฏิบัติต้องกรเป็นการทดลองอย่างจริงจังไม่ใช่ทำเล่น ว่าท่านทั้งหลายทําได้อย่างนี้เป็นปกติก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่ตอนนี้ไปก็อยาขอเตือนมัณดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายว่าการเจริญกรรมฐานที่ดีจริงๆเราต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ อย่าใช้อารมณ์ิดเป็นอกุศลภายนอกกายวาจาให้อยู่ในธรรมอย่าทำกายวาจาเข้าไปถึงด้านของอกุศลน,นั่น,สนแสดงว่าจิตมันเร็วถ้าจิตดีกายวาจามันก็ดีถ้าจิตเลวกายวาจามันก็เลว็ว เราเกิดมาเวลานี้เราต้องการความดีแลืวว่าต้องการความเลวถ้าเราต้องการความดีก็พยายามทรงความดีไว้เอาจิตใจคุมไว้ในด้านของความดีวิธีปฏิบัติเพื่อกรรมาฐานให้ใช้อารมณ์พิจารณากับอารมณ์ทรงตัวสลับกันไป พราวันนี้จะพูดถึงสังขารุปปีขายาณวิธีทรงตัวก็คือควบคุมอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิตามที่ท่านปรารถนาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งหมดนี้ประหนดหมดของนาปานุสติกรรมฐานแล้วก็อนาปานุสติกรรมฐานนี้ท่านจะทำกรรมฐานหมดใดก็ตาม จะต้องใช้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นตนไว้เสมอถ้าหากว่าท่านทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเมื่อไรนั่นหมายความว่ากรรมฐานของท่านจะสลายตัวเื่อีีก็ไม่ทรงตัวศีลที่ทรงตัวเขาเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สมาธิก็ไม่ทรงตัวสมาธิทรงตัวเขาเรียกจิตตานุปัสนามาหาปฏิปทา,า,านมิปันาญานมันก็ไม่เกิดนี่เราจะต้องคุมอารมณ์สมาธิวิธีการคุมอารมณ์สมาธิก็มีทั้งสองแบบแบบที่หนึ่งคือทรงอารมณ์จิตให้หยุด คำมาหยุดหมายความว่าใช้คำภาวนาหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เป็นปกติโดยไม่คิดถึงอารมณ์อื่นใดอย่างนี้ได้ว่าทรงให้หยุดให้สมาธิในด้านของการหยุดคือจิตมันหยุดคิดเรื่องอื่นคิดเฉพาะจิตที่เราจะพึงกระทำที่คิดถึงคำภาวนาคิดถึงลมให้ใจเขาออกโดยเฉพาะ ทำไวาหยุดนี่ไม่ใช่หยุดเลยหยุดอารมณ์อื่นเพื่อทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะนี่เป็นแบบหนึ่งอีแบบอีกแบบหนึ่งก็ใช้การพิจารณาในด้านกรรมฐานที่จะเพื่มีสำหรับการภาวนาหรือว,ว่าด้านนิวิปัสสนาญาณคือพิจารณานนะคร,รับม่ใช่ภาวนาพิจารณาใคร่ควนหาเหตุให้ผลหาผลเบื่องกันละ เมื่อการพิจารณามันเฟื่องเกินไปจิตจะโฟจะออกเน่าูลนอกทางก็ทิ้งการพิจารณาเสียหันเข้ามาจับอารมณ์หยุดคืออนาปานุสติควบกับคำภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจท่านจนกระทั่งจิตทรงอารมณ์ตัวดีแล้วก็มีความเยือกเย็นดีคลายลมมาใช้การพิจารณา ถ้าทำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความเป็นประโูดาสกิทาคานาคารหันเป็นของไม่ยากอย่าลืมว่าทุกท่านต้องมีทิบาี่ครบทวนวันนี้ขอย้อนรอยถอยหลังไปหานิพพทายานสักนิดหนึ่งความจริงวิปัสสนาญาณน,นี่มีเก้า แต่ผมนำมาพูดกับพวกท่านเพียงสองก็เพราะว่าเห็นว่าทิ้งทั้งหลายเหล่านั้นไม่หนักแล้วก็มีความสำคัญน้อยความสำคัญใหญ่ในด้านการปฏิบัติแล้วก็จับนิพิทายานให้ได้วันนี้พูดกันถึงว่าสกิทาคามีมักในด้านของกามมาชันทะ เราหาทางตัดกรมคุณโดยอารมณ์ดีนว่ารูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอ,อร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นของดีเรามานั่งพิจารณากันดูว่ามันดีจริงๆแล้วว่ามันเลวสิ่งที่เราปรารถนานั่นคืออะไรสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคือความผ่องใส รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสรูปสวยเราชอบเสียงพระเสียงที่ไพเราะเป็นประโยชน์จับใจเราชอบกลิ่นหอมเราชอบรสอร่อยเราชอบสัมผัสเป็นที่ถูกใจเราชอบแต่ว่าสิ่งที่เราชอบนั้นมันทรงตัวหรือเปล่า มันจะทรงตัวสวยสดงดงานอยู่ตามนั้นมันจะหอมหวโยนใจอยู่ตามนั้นมันจะมีรสอร่อยในการสัมผัสอยู่ตามนั้นมันมีไหมมีอะไรบ้างในการทรงตัวแบบนี้ในที่สุดเราก็มองเห็นว่ามันไม่มี ไม่มีอะไรทรงตัวเป็นปกติมันมีการเคลื่อนไปเพื่อสลายตัวรูปสวยเดี๋ยวก็เศร้าหมองเสียงเพราะผ่านไปเสียงก็บอกคนคนเดียวกันเดี๋ยวก็เพราะเดี๋ยวก็ไม่เพราะเวลาเขารักเขาชอบใจเสียงมันก็เพราะเวลาเขาโกรธหรือเขาเกลียดเสียงมันก็ไม่เพราะกลิ่งก็เช่นเดียวกัน มันจะหอมตลอดการตลอดสมัยได้ไหมมันก็หอมไม่ได้หอมพันจมูกไปแล้วก็หายไปดีไม่ดีเก็บไว้นานาน,านกลวิ่งกลิ่นเหม็นรสที่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นพอถึงคนลิ้นมันก็หายไปการสัมผัสระหว่างเพศเราปรารถนากันมาก ว่ามันเป็นสุขแต่ดูคนดีก็มีคู่ครองเขาสร้างสุขหรือเขาสร้างทุกข์ความเป็นอิสระของเราไม่มีถ้าเรามีคู่ครองเพราะว่าจะต้องมีความห่วงใยในคู่ครองเป็นปกติถ้ามีลูกหลานเลงขึ้นมาเป็นยังไง ถ้าสภาพของบุคคลที่เป็นคู่ครองของเราเขาจะาสาวเขาหยุห่มสวยสดงดงามตลอดเวลาหรือเปล่าอย่าลืมมองดูคนแก่บ้างคนที่แก่เน้เขาหนุ่มเขาสาวกันมาแล้วทางนั้นแต่ในที่สุดเมื่อสภาพความแก่เกิดขึ้นมันมีสภาวะเป็นยังไง นั่งมองโลกนี้ว่ามันเป็นสุขแลอเป็นทุกข์การมีคู่ครองเป็นสุขและเป็นทุกข์นึกเอาเองเพราะว่าทุกคนมีปัญญาว่ากันโดยในแล้วไม่มีอะไรทรงตัวมันมีสภาพนำมาซึ่งความทุกข์และมันน่ารักน่าปรารถนาและว่าน่าเบือ่อ ใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดีเป็นอนรรันาเบื่อท่านจะเบื่อหรือไมรร่เบื่อแต่ผมเบื่อผมถือว่าผมเบรรื่อแล้วนี่ก็เบ,บรรื่อถึงที่สุดข,ของจิตไม่เคยคิดไม่เคยปรารถนาเพราะว่าเห็นคนก็ไม่เห็นสากศพ เห็นวัตถุที่มีอาการผ่องใสก็สลดใจว่ามันผ่องใสไม่นานเพราะว่าเห็นมันมามากผ่านชีวิตมาหลายสิบปีมีความเข้าใจดีในเรื่องนี้นี่สำหรับท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อเมื่อน,นิพพธายานเกิดขึ้นก็มีหลายคนอยากจะตายหามว่าท่านจะถามผมว่าอยากตายไหม เวลานั้นมันอยากตายจริงๆเห็นคนเลวเบื่อเห็นสัตว์เลวเบื่อเห็นวัตถุธาตุทั้งหลายเบื่อเห็นบริวารเลวก็เสีเสีเยน็นเห็นเพื่อนเลวก็รังเกียจรวมความว่าเราหาคนดีกันไม่ได้คำว่าหาคนดีก็ไม่ได้บางทีเขาไม่นิสัยดี มีจริยาดีมีจิตซื่อตรงแต่ว่าร่างกายของเขามันไม่ดีร่างกายมันของเขามันเดินก็ไปหาความผุความพังเดี๋ยวก็เป็นโรคอย่างนั้นเดี๋ยวก็มีอาการอย่างนี้ความแปรปรวนไม่เกิดเลยพบความไม่ดีก็เลยเบื่อบริษัทบริวารก็เหมือนกันทุกคนก็อาจจะเป็นคนดี แต่เราเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ตลอดการตลอดสมัยเพราะว่าเขาต้องตกจุนสภาพเขางนจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกครั้งความทุกมันยุ่งกับเขาอนัตตาในที่สุดเขาก็ตายเป็นอันว่าที่พึ่งของเราจะพึ่งใครก็ตามเขาก็แก่ลงไปทุกวันเขาก็ป่วยทุกวันเขาก็ตายทุกวัน เป็นอันว่าเราก็จำจะต้องเบื่อเพราะสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักมันมีสภาพเป็นอย่างนั้นเขาเองเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น <c oughs> แต่ว่ากฎธรรมดามันบังคับ <c oughs> ในเมื่อความเบื่อเกิดขึ้นมากๆก็อยากจะตาย ในสมัยพระพุทธเจ้าพระเจ้างปรีพาชกฆ่าสลายสิบองค์ให้ฆ่าตนแล้วก็ให้บริขารเป็นเครื่องรางวัลฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิจิตามาจไน้ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายเมื่อพิจารณากายแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วจะรวมเข้าไว้ก่อนคำบารมเข้าไว้ก่อนก็หมายความว่าอย่าเพิ่งทิ้งมัน ถ้าถึงเวลามันพังของมันเองยอมรับนับถือกฎของธรรมดานั่นก็คือใช้สังขารุเปกายานถ้าเป็นยานในโลกีเนชานเราเรียกว่าสังขารใช่เราเรียกว่าอุเบขาแปลว่าวางเฉยแนารมแต่ว่าในด้านวิปัสสนาญาณเนี่ยสังขารุเปขายาน คือใช้ปัญญารู้ตามความจริงแล้วก็มีความวางเฉยในเรื่องของขันห้าขันห้าของเราขั้นห้าของเขาเราก็เฉยหมดเฉยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะพังก็ช่างมันมันไม่พังก็ช่างมันมันจะหนุ่มก็ช่างมันมันจะสาวก็ช่างมันมันจะป่วยก็ช่างมัน มันจะแก่ก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันทําไมจึงช่างก็เพราะธรรมดามังเป็นอย่างนั้นทําจิตของเราให้สบายยอมรับนับถือกฎของธรรมดาถือว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้เราไม่มีทางจะเลี่ยงอาการมันเกิดขึ้นจิตเราไม่วุ่นวายจะเกิดยังไงก็ช่าง ที่ว่าขันห้าอันนี้ไม่ช่ามันก็พังพังเมื่อไรเราไปนิพพานเมื่อน,นั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราก็หันก็มากเจอถึงเรื่องกรรมฉันทะในสกิทาคามีมรรคและสกิทาคามีผลเรายังตัดกันไม่ได้เด็ดขาด <c oughs> ในเรื่องกรรมฉันทะหรือโลภะหรือโทสะหรือโมหะแต่ก็บรรเทาลงมาก คล้ายกับจะได้นาคามีผลน,นม่วิธีที่เราจะระง,งับมันได้จริงๆอย่าลืมว่าต้องใช้กรรมฐานหนึ่งกายคตานุสติลสุขกรรมฐานเตยจำใจไว้เสมอให้มีความรู้สึกทรงตัวเรื่องความรักในเพศหยุดที หรือว่าหยุดกันเสียทีเพราะเรื่องนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เรารักมันสกปรกตามที่พูดมันแล้วอย่าย้ำให้มากเลยในเมื่อมันสกปรกโซครกอย่างนั้นจะอะไรมาดีแล้วก็นำมรณา,านุสติกรรมทานเข้ามาว่าคนที่เรารักนี่ไม่ช้าก็ตาย ตายแล้วมันน่ารักตรงไหนเป็นอนุนว่าคนที่เรารักก็คือเรารักสวมเคลื่อนที่นั่นเองมันเต็มปไปด้วยความสุขปลกเต็มปไปด้วยความโศกโรกน่านในที่สุดก็ต้องมาเป็นทีตายและร่างกายของเราก็ไม่สภาพอย่างนั้น ให้เมื่อเรากับท่านเรากับเขาไม่สภาพเสมอกันต่างคนต่างสุขรกระบอกต่างคนต่างไม่ทรงตัวต่างคนต่างตายจะมานั่งลำพึงลำพันเรื่องความรักมันด้วยประโยชน์อะไรใจก็วางเฉยเจะมายัางไงก็ช่างเห็นคนให้มีสภาพทำจิตให้มีสภาพมันเห็นศพ เห็นผิวพันก็ดูภายในไม่แต่ผิวพันเขาก็สกรปรกมันไม่ได้สะอาดตอนนี้สภาวะของจิตมีความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายที่มันท้อแท้ใจเราก็ทำใจวางเฉยในสังขารูปิคายานว่าสภาพความสกรปรกอย่างนี้สภาพความมุ่นวายเพื่อความรักอย่างนี้ มันไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะไปยุ่งอะไรใครจะมาใครจะไปยังไงเราก็เฉยอันดับแรกรอย่าลืมว่ามึงมาููมุดคำว่ามึงมาููมุดมึงหยุดกูแย่มึงแยกกูตีมึงหนีกูตามมึงมากูมุดนั่นหมายถึงวาวางความว่าถ้าเห็นสภาวะที่เราจะพึงรักในกามมชนทะ เราก็มุดเข้าไปหาสุภกรรมฐานกับกายคตากับกับกายคตานุสตินอกจากสกายยทิฐิรือว่าร่างกายมันไม่ใช่ไครไม่ใช่ของไครเป็นเป็นทาตสีที่ตัณหาข้างขึ้นให้เป็ยนริละเลื่อนร่างโชว์ขาวใจก็มีอารมณ์สบายเมื่อจิตมีอารมณ์สบายใจมันเฉยอารมณ์มันเบา อย่าลืมนะครับอารมณ์ของสมถะที่เป็นฌานมันก็มีสภาพคล้ายความเป็นอรหันต์เหมือนกันแต่อารมณ์หนักแนบแน่นหนักหน่วงแต่อารมณ์ตัดจริงๆเป็นอารมณ์เบามีความส,มสมบายๆเฉยๆเหมือนกับไม่มีอะไรมาท่วงใจใจเบาใจสบายความรักในระหว่างเพศมันไม่มี อาการอย่างนี้ที่ว่าสังขารุปเปายานในเฉพาะกามชันทะที่เราจะพึงตัดแต่อย่าลืมว่าอารมณ์ของพระสกิทาคามียังตัดกามชันทะไม่ได้เด็ดขาดแต่ทว่าก็สามารถที่จะระง,งับอารมณ์ไ่ได้มากนานๆจะมีอารมณ์เกิดสักครั้งหนึ่งในเรื่องของ ในเรื่องของการมีความรู้สึกในการมารมณ์นี่เป็นอันว่าเราเข้าถึงสังขารุปเปกายยานอารมณ์ใจสบายสบายในตอนนี้เรียกว่าเบาลงไปมากความรู้สึกในระหว่างเพศมันจะมีขึ้นมาบ้างสำหรับท่าสิทาคามีแต่ว่ามีแล้วมันถอยหลังเร็ว ถอยไปไหนมันหลบก็บไปหาอสุพสัญญาอย่าลืมนะครับอันนี้ต้องทำกันให้ชินไม่ว่าเห็นหรือไม่เห็นมีความรู้สึกเท่ากันถ้าอารมณ์รักเกิดขึ้นมามาไ่ไหร่ก็ผลักให้มันล้มไปเมือนนั้นใจเราผมอยากจะพูดว่าคำว่ามึงมากูมุต เราควรจะพูดใหม่ว่ากูมุดตั้งแต่มึงยังไม่มามุดตรงไหนหมุดข้าวโยูนในอสุปสัญญาคือในอสุปกรรมาฐานกับกายกับตานสุสติจิตจับอารมณ์ให้ส่งตัวไว้นั่งนึกนอนนึกจิตพิจารณาอยู่ว่าใครหนอในโลกนี้ที่จะมีร่างกายสะอาด ร่างกายของบุคคลใดที่เป็นปันจจัยของความสุขมันไม่เป็นปันจจัยของความทุกข์สมมติว่าเราจะมีคู่ครองสักคนปกติในยามเชา้าตื่นขึ้นมาเราเข้าห้องน้ำห้องสวมไม่เข้าไม่ได้เสร็จแล้วล้างปากล้างหน้าต่อมาก็รับประทานอาหารทำกิจการงานทุกอย่างก็ย่าหมดวัน เมื่อสิ้นวันสิ้นเวลาแล้วแล้วก็นอนพักสิ้นง,งานตื่นมาก็ทำงานใหม่ตอนนี้เราจะหาคู่ครองสักคนที่ได้มาครองงานทุกอย่างไม่ต้องทำหน้าไมา่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างข้าวไม่ต้องกินมันสะอาดผ่องใสไม่อิ่มอยู่ตลอดเวลาแล้วมีคู่ครองแล้วเราจะต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ถ้าหาได้อย่างนี้แล้วก็คนจะหาถ้าบังเอิญหาไม่ได้อย่างนี้เราก็มุดอยู่ในอสุปสัญญากับกายคตาน,านุสติกรรมทานบวกกับสกายาทิฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขาไม่ช้ามันก็พังเราติดอยู่ในร่างกายรู่ในกลิ่นในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมอร่อย สัมผัสระหว่างเพศก็เชื่อวเราติดอยู่ในทุกข์เราหาความสุขไม่ได้จนกระทั่งเมียมใจเย็นเย็นสบายไม่ไม่วิตกไม่กังวลเรื่องความรักในระหว่างเพศไม่วิตกไม่กังวลเมื่อรุ่นในเมื่อพบรูปสวยเราก็เห็นว่ามันไม่สวยฟังเสียงไพเราะเราเห็นว่ามันเป็นอนัตตามันหายไป กระทบกลิ่นที่หอมหวานหอมหวนยวนใจแล้วก็ถือว่ากลิ่นก็หายไปในความหนายของลมแลวหากว่าจะมีการสัมผัสก,ก็ถือว่านี่จะกระทบซากของผีแต่จิตใจของเรายิ้มอยู่เสมอว่าสิ่งท่านหลายเรานี้จะเป็นมานที่เราเรียกันว่ากิลเลสมานที่กระทั่งจิตใจของบรรดาพวกท่านอย่างหลายนานๆจะมีรมราคะเกิดสักครั้งหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกตัวจิตบอกว่านี่มึงมาอีกแล้วหรือเจ้าภัยใหญ่เจ้าตัวร้ายมาอีกแล้วหรือจิตมีความรู้สึกอย่างนี้ในที่สุดอารมณ์ก็สิ้นไปเมื่อความรักในเพศหรือความรำความรักในรูปเสียงกลิ่นรผสผดสะพเกิดขึ้นมาใดอารมณ์ใจคือปัญญา สุกโตขึ้นมาตัดทันทีทันใดอย่างนี้เราเรียกันว่าสกิทาคามีผลในด้านเข้าราคาเจริจิตที่มีความรักสวยรักงามได้ยังนกักรับยังยังไม่เต็มมานาคาสกิทาคามีดีเพราะเราเ,เริ่มตัดเพียงแค่าราคา แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเราจะตัดกิเลสตัวใดตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวนําในราคะก็ดีในโทสะในโลภก็ดีในโทสะก็ดีในโมหก็ดีถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันพังลงไปแล้วอีกทุกตัวมันก็พลอยพังด้วยเพราะมันไม่สามารถจะช่วยกันพยุงได้รากเงาของกิเลสทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่ามีอยู่สาม ราคะโทสะโมหะหรือว่าโลภะโทสะโมหะมันเป็นโตะสามขาในเมื่อบันหักไปเสียขายสองขาก็ไม่สามารถจะยันได้ชั้นใดในรากเงาของกิเลสต่อสามราการนี้ก็เช่นเดียวกันหากว่าท่านท่านหลายทำใดราคะตัวใดมาให้เฉพาะตัวนี้ให้พินาศไป จนกระทั่งกำลังใจทรงเปน็นอมเบกขายานไม่หวั่นไหวในรูปเสียงเกียวรถสัมผัสอย่างนี้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสงสวัสดิโสภาคระวังให้ดีนะครับบางทีท่านมาอยู่แค่สิกิธาคาและบางทีท่านก็นมาอยู่ในเขตพระนาคาดีไม่ดีป,ป,ป,ปุบปับเปลี่ยนทันทีอ้าราสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้ว พบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิแป้วจนพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามที่ท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาว่าชอบใจอย่างไหนทำอย่างนั้นชอบใจวิยาบทอย่างไหนทำอย่างนั้น เรืองิยาบทนี้บอกกันมาเป็นปกติว่าจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้แล้วก็ยังมีหลาายรายไม่มีความเข้าใจไปที่น้าเส้นาดอะไรเวลาหมดแล้วสำหรับวันนี้ขาขอ,อยุติไว้วต่เพียงเท่านี้